สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Tricky VS และตอนนี้ผมจะมาบอกว่า ผมจะทำแอนิเมชันนะครับ อืม เป็นแอนิเมชันให้ทุกคนเลือกครับ มีสามข้อครับ เออที่จริงมันมาอันก็เป็นแค่วาดรูปแค่ค่ะแอนิเมชันอันแรกคือให้แบบทุกคนนะครับ อืม ให้ทุกคน เอาไม่ใช่ดิผมจะวาดทุกคนอะเอามาร้องเพลงในเพลง Friday Night Funkin' แบบเต็มรูปแบบนะครับ ใช่ใช่ครับ และอันที่สองนะครับก็ก็คือ ผมจะวาดทุกคนมารวมตัวกันครับ ใช่วาดวาดวาดรูปทุกคนทุกทุกช่องที่ผมคิดอะอืมมารวมตัวกันนะครับ แล้วข้อท้ายก็ไม่อยากพูดเลย ก็คือ ผมจะให้ตัวเองกลายเป็นผู้หญิง ใช่ครับ นี่แหละ เออคงไม่มีใครเอาหรอกมั้งเออ โอเค ข้อท้ายคือให้ผมเป็นผู้หญิงนะครับ เออ ก็มีแค่นี้แหละครับ อืม
อะไรนะ
อืม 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 ยิ้มอะไรเมื่อกี้ เปล่าครับเปล่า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 เออ
เปล่ายิ้มแม่นะคะทุกคน อืมออกไปยังวะ
อืม